การเพิ่มผู้ใช้งาน เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานที่เป็นแอดมิน คลิก Admin Setting คลิก Role and Rights คลิกเมนูผู้ใช้งาน การเพิ่มผู้ใช้งานใหม่ คลิกเพิ่มข้อมูลใหม่ กรอกรายละเอียดข้อมูลผู้ใช้งาน สามารถกำหนดได้ทั้งตัวอักษร ตัวเลข หรืออีเมล กำหนดรหัสผ่านตามเงื่อนไข กรอกรายละเอียดชื่อนามสกุล กรอกรายละเอียดของอีเมล คลิกเลือกตำแหน่งงาน คลิกเลือกหน่วยงานจากค่าเริ่มต้นที่กำหนดไว้ เลือกสถานะของผู้ใช้งานเป็น Active กำหนดสิทธิ์ในระบบของผู้ใช้งาน เป็นการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงเมนูต่างๆ ผู้ใช้งานทั่วไปกำหนดสิทธิ์เป็น Editor ผู้ดูแลระบบกำหนดสิทธิ์เป็น Application Admin เลือกภาษาที่ใช้งานในระบบ ระบบมีให้เลือกสองภาษาไทยและอังกฤษ เมื่อกรอกรายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล จะมีข้อความแจ้งว่าเพิ่มข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ การแก้ไขสมาชิก เป็นการเพิ่มลบหรือแก้ไขสมาชิกในกลุ่ม ผู้ใช้ต้องทำการเพิ่มข้อมูลกลุ่มผู้ใช้งานก่อน ถึงจะแสดงในส่วนนี้ สามารถเพิ่มข้อมูลได้ที่เมนูกลุ่มผู้ใช้งาน พิมพ์หรือคลิกแว่นขยายเพื่อค้นหากลุ่มผู้ใช้งาน ติ๊กเลือกกลุ่มผู้ใช้งาน คลิกยืนยัน การแก้ไขสิทธิ์ในโมดูล เป็นการกำหนดสิทธิ์ในการทำงานสำหรับผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์ในระบบเป็นโมดูลแอดมิน ผู้ใช้งานจะสามารถแก้ไขข้อมูล Master Data เฉพาะโมดูลที่มีสิทธิ์เท่านั้น ติ๊กเลือกบทบาท คลิกเลือก เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกข้อมูล สำหรับการเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งาน ครั้งละหลายรายชื่อ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ คลิก Import ในส่วนที่ หนึ่ง คลิก Download Template จะได้ไฟล์ ซี เอส วี มา เปิดไฟล์เพื่อแก้ไขข้อมูลในเทมเพลต ในเทมเพลตจะมีข้อมูลตัวอย่างมาให้หนึ่งแถว ทำการเพิ่มข้อมูล User Login สำหรับล็อกอินที่เข้าสู่ระบบ Username ชื่อที่แสดงในระบบ User Email อีเมลสำหรับใช้ในระบบ User Locale ภาษาที่ใช้ในระบบ ให้ระบุเป็น อี เอ็น ภาษาอังกฤษ หรือ ที เอช ภาษาไทย จากนั้นทำการแก้ไขและเพิ่มข้อมูลตามตัวอย่างได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มข้อมูลในเทมเพลตเรียบร้อย คลิก Save As เลือกประเภทไฟล์ที่ทำการเซฟเป็น ซี เอส วี ยู ที เอฟ แปด กลับมาที่ระบบของ DCaaS ในส่วนที่สอง คลิกเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ ซี เอส วี ที่ได้ทำการเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งานไป จากนั้นคลิกอัปโหลดไฟล์เทมเพลต ในส่วนที่สาม ตรวจสอบข้อมูลและยืนยันการนำเข้าข้อมูล ระบบแสดงหน้าจอข้อมูลที่สามารถ Import ได้ หากระบุข้อมูลครบถ้วนและถูกต้อง Status จะเป็น Insert หากมีข้อมูลอยู่แล้ว Status จะแสดงเป็น Update และหาก Status แสดงเป็น Error แสดงว่าข้อมูลที่ระบุมาไม่ถูกต้อง หรือไม่ครบถ้วน จากนั้นจะไม่สามารถ Import ได้ ระบบจะแจ้งเตือนข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้ทราบ โดยจะมีข้อความสีแดงในส่วนที่ระบุไม่ถูกต้อง สามารถเลือก Import ข้อมูลได้ โดยคลิกที่เครื่องหมายถูก หากไม่ติ๊กเลือกข้อมูลจะไม่ถูก Insert เข้าสู่ระบบ ในส่วนนี้มีการทำ Auto Select ให้อยู่แล้ว เมื่อตรวจสอบข้อมูลที่นำเข้าเรียบร้อยแล้ว คลิกยืนยันเพื่อนำเข้าข้อมูล เมื่อนำเข้าข้อมูลสำเร็จ ระบบจะแจ้งว่า Import User สำเร็จ และบอกจำนวนที่ Import เข้าไปในระบบ คลิกตกลง คลิกที่เมนูผู้ใช้งานอีกครั้ง เพื่อทำการ Refresh หน้าจอ รายการ User ที่ถูก Import เข้ามา จะมีสถานะเป็น Inactive ให้ทำการแก้ไขสถานะของ User นั้น โดยการคลิกที่รหัสผู้ใช้งาน เปลี่ยนสถานะเป็น Active จากนั้นคลิกบันทึกข้อมูล เมื่อสถานะของผู้ใช้งานเปลี่ยนเป็น Active แล้ว ผู้ใช้งานก็สามารถเข้าใช้งานในระบบได้ทันทีค่ะ หากต้องการเชิญผู้ใช้งานเข้ามาใช้งานในระบบ ให้คลิกที่รหัสผู้ใช้งาน คลิกปุ่มเชิญ ระบบจะทำการส่งอีเมลเชิญผู้ใช้งานนั้นเข้ามาใช้งาน ผู้ใช้งานที่ถูกเชิญเข้าในระบบ คลิกลิงก์เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ ระบบจะกำหนด User ให้อัตโนมัติ จากนั้นผู้ใช้งานที่ถูกเชิญเข้ามาทำการระบุ password ใหม่และยืนยัน password ให้ถูกต้อง จากนั้นคลิก Sign Up ระบบแจ้งว่าตั้งค่า password สำเร็จ คลิกตกลง จากนั้นผู้ใช้งานก็สามารถใช้งานในระบบของ ISO DCaaS ได้แล้วค่ะ